เพราะเราเข้าใจถึงความต้องการที่แตกต่าง 19 นิ้ว Germany Export Rack จึงคิดค้นและออกแบบเพื่อให้ตรงกับความต้องการใช้งานที่หลากหลาย และไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ปัจจุบัน 19 นิ้ว Germany Export Rack มีหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น G0 Open Rack ออกแบบมาเป็นโครงสี่เหลี่ยม ยึดบนโครงฐานแบบสกรี สามารถเพิ่มเสาโครงสี่เหลี่ยมได้อีกหนึ่งชุดบนฐานเดิม G1 Wall Rack ออกแบบเป็นตู้ 3 ส่วน ทำให้สะดวกในการติดตั้ง เหมาะสำหรับติดตั้งที่ผนัง G3 Rack Cabinet ที่ออกแบบมาให้เป็นมากกว่าตู้เก็บอุปกรณ์ แต่ยังเป็นเสมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงามในสำนักงาน G4 Server Rack ที่คิดค้นและออกแบบเป็นพิเศษ โดยประตูหน้าเจาะรูรอบอะคริลิก และประตูหลังเจาะรูระบายอากาศตามมาตรฐานทั้งบาน เพื่อระบายความร้อนของอุปกรณ์ในตู้ได้เป็นอย่างดี G5 Data Center Rack ออกแบบให้ประตูหน้าและหลังเจาะรูระบายอากาศตามมาตรฐานทั้งบาน รองรับความต้องการ สามารถระบายความร้อนของอุปกรณ์ได้ดีกว่า และรวดเร็วกว่า ไม่ก่อให้เกิดความร้อนสะสมในตู้ ซึ่งจะทำให้อายุของอุปกรณ์สั้นลง G7 อุปกรณ์เสริมมีให้เลือกมากมาย อาทิ ถาดรองอุปกรณ์ มีความแข็งแรง ออกแบบให้รับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี พัดลม รางไฟ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นอีกมากมาย รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ